สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ บนสะพานสาทรนะพี่น้อง มาชมเรือกันนะครับพี่น้องมาชมเรือกันนะครับ เรือสำราญนะครับพี่น้อง กำลังลอดใต้สะพานพุทธพอดีเอ้ยสะพานลบสะพานตากสินพอดีเลยพี่น้องนะครับไปชมกันได้เลยนะครับนี่นะครับพี่น้องเรือ เรือสำราญนะครับ บนสะพาน ตากสินนะโหคันนั้นคนเยอะมากเลย นะครับคนเยอะมากเลยนะครับได้ยินเสียงรถ มาคันใหญ่มาก คันใหญ่มากเลยพี่น้อง คนเยอะมากเลยนะครับคันนั้น นะครับ เดินไปไม่ทันนั้นเรือไปเร็ว นะครับ มาดูบรรยากาศไกลๆนี่แหละพี่น้อง เรือลอดใต้สะพานตากสินนะครับ สะพานสาทร ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ ไปแล้ว นี่คือบรรยากาศนะครับบนสะพาน สาทรนะครับ นั่งเรือสำราญนะครับคันนี้ก็วิ่ง ลอดเหมือนกันกลางคืนก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ กำลังจะออกไปแล้วโอ้ยตกใจหมดนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้นะครับพี่น้อง คันหนึ่ง วันนี้ไปรับผู้โดยสารไปรับลูกค้านะพี่น้อง ไม่มีคนสักคนเลยนะครับคันนี้ นะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อือหือ โอ้สูงแรงเลยนะครับคัน นี้บีบแตรซะแรงเลย ตกใจหมดเลยนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับไปแล้วไปรับผู้โดยสารแล้ว บีบแตรสามเที่ยวออกแล้วครับ นี่ออกกันแล้ว นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบนสะพานสาทรนะครับพาพี่น้องมาชมเรือสำราญกันนะครับตอนนี้เรือสำราญ กำลังจะออกไปแล้วพี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจะออกไปแล้วนะครับจะวิ่งไปโน่นนะพี่น้องครับ วิ่งไปหาลูกค้าที่นู่นเลย นะครับสะพานพระรามแปดนู่นนะ นะครับไปรับผู้โดยสารที่สะพานพระรามแปด นะข้างล่างก็จะเป็นที่วางนะครับจิบเบียร์เย็นๆ ทานอาหารนะครับเป็นร้านอาหารข้างล่าง เรือ กำลังออกกำลังออกพี่น้องครับ เสียงข้างบนนี่เสียงรถนะพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเสียงรถดังมากเลย นะครับเพราะว่ารถเยอะนะสะพานสาทรรถเยอะ เรือก็เยอะรถก็เยอะนะครับผม นี่ไปแล้วนะครับเรือคันนี้ไปแล้ว บีบแตรสามเที่ยวไปเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม เรือออกกลางเลยพี่น้อง ครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้พี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ